มาแล้วนะครับ สินค้าที่ทุกคนถามหาสายเชื่อมมิกยาว ห้า เมตร ของยี่ห้อ STR นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสายยาว ห้า เมตรเลย ปืนเชื่อมกับหัวต่อมีให้พร้อมเลยนะครับ เหมาะกับการใช้งานในการที่ต้องการความยาว ลากไปเชื่อมไกลๆนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามานั่งถอดขยับตู้นะครับผม ในชุดเขาก็จะมีกล่องแถมให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีหัว contact tip แถมให้อันนึงนะครับ แล้วก็จะมี spare อยู่ในตัวปืนให้อีกอันหนึ่งนะครับผม สายตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ในราคานี้คุณจะได้สินค้าที่มีคุณภาพนะครับผม เรามีการแกะให้ดูนะครับ ตรงที่เป็นเดินลวดนะครับ ยี่ห้อนี้ของเราจะใช้เป็นสลิงเหล็ก ไม่ได้ใช้เป็นพลาสติกเหมือนพวกของถูกๆนะครับ สายไฟที่ใช้ในการจ่ายกระแสก็จะเป็นเส้นใหญ่เลยนะครับ จะไม่ได้ใช้สายไฟเล็ก กระแสไฟจะออกมาดีมากเลยนะครับ ในการใช้สาย ห้า เมตรตัวนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ ใช้กับตู้ตัวไหนได้บ้าง สายตัวนี้จะเป็นต่อเป็นเดือยนะฮะ แล้วจะมีเขี้ยวโผล่ขึ้นมา คุณลูกค้าต้องไปดูตู้ที่มีอยู่นะครับ ว่าเป็นอย่างนี้ไหมนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้เลย เสียบแล้วก็บิดล็อกก็ใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งานกันเลยครับครับ สายตัวนี้ยาว ห้า เมตรนะครับ สายคุณภาพเลย ไม่ว่าจะเชื่อมเดินแนวหรือเชื่อมลาก สายของเขายังจ่ายกระแสไฟได้เสถียรเลยนะครับเดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันนะครับ สายสาย ห้า เมตร ไฟยังออกมาดีนะครับ รอยเชื่อมสวยเลยนะครับผม สายเชื่อมที่มีคุณภาพนะครับ ต้องมีการถ่ายรีวิวให้ดู ไม่ได้พูดปากเปล่า หรือว่าเขียนลอยๆนะครับ เราเชื่อเขา ของดีจริงต้องมีการถ่ายโฆษณาหรือรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาแจ้งราคากันอีกรอบนะครับ สายเชื่อมฟัก สายเชื่อมมิก STR ห้า เมตร ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ